สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับผมกับช่องคนขายเส้นเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ ผมจะพาไปเดินตลาด เหมือนเช่นเคยนะครับผม <coughs> แต่วันนี้ผมจะไม่เอารถยนต์ไป ผมจะเดินไป จะเดินจากลาดพร้าวหนึ่งร้อยสามสิบไปที่ตลาดบางกะปินะครับ จะพาเพื่อนๆเดินไปเรื่อยๆ เพราะว่าที่มารถไปเพราะว่าในซอยเนี้ยพวกพี่เขาทำท่อประปาทำถนนนะฮะ ทำให้รถมันติด ก็เลยแบบรู้สึกขี้เกียจเอารถไป เราเดินไปดีกว่าเนาะ ขากลับมาก็ค่อยนั่งวินมอเตอร์ไซค์มา แต่ว่าเมื่อคืนนี้นะเพื่อนๆ ผมลืมถ่ายปิดท้ายให้เพื่อนๆดู เพราะว่าฝนถล่มอย่างหนักเลยเมื่อคืน ฝนตกลมมาด้วย ก็เลยรีบเก็บร้าน รีบเก็บของรีบเก็บร้านนะฮะ กลัวจะไม่ทันลม ยังไงก็ต้องขออภัยเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปเดินตลาดกัน ไป ไปกันครับ ครับ แล้วเราก็กลับมาถึงร้านกันแล้วนะครับ ดูครับ ของที่ซื้อมาวันนี้ ก็ค่อนข้างเหนื่อยนิดนึง แต่เราก็ต้องสู้นะครับ อ่า คือขาไปตะกี้ผมก็เดินไปเหมือนเช่นเคย เพราะว่าเอารถไปไม่ได้ รถมันติด เราก็ต้องเดินไปนะครับ เดี๋ยวยังไงผมขอเวลาเปิดร้านก่อนนะครับ เดี๋ยวเปิดร้านเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งว่าเรื่องเมื่อคืนนี้ที่ฝนตกพายุเข้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไง ตื่นเต้นมากเลยเมื่อคืนครับ ลูกค้ากำลังเข้าร้านกำลังขายดีๆ ฝนมาทีเดียวแค่นั้นแหละ ถึงกับขายไม่ได้เลยเมื่อคืน ต้องเก็บร้านเลยทันทีครับ เดี๋ยวยังไงผมจะมาคุยให้ฟัง จะมาพูดให้ฟังอีกรอบนึงนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามและชมคลิปของผม เดี๋ยวผมเปิดร้านก่อน เดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะครับข้างนอกรถติดมากนะครับเพื่อนๆ ทั้งทำถนน อีกอย่างอีกอย่างหนึ่งคือฝนเพิ่งหยุดตก มันก็เป็นสโลแกนของคนกรุงเทพอะเนาะ ฝนตกรถติด ครับเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะเปิด หน้าร้านหรือจะเปิดร้านเดี๋ยว จะมาเล่าเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ให้ฟัง เพราะว่าเมื่อคืนนี้ ตอนที่เก็บร้านเสร็จ ลืมถ่ายลืมเล่าให้ฟังครับ เมื่อคืนนี้ ก่อนฝนจะตกเนาะลูกค้ากำลังเข้าร้านนั่งกินเต็มเลย แป๊บเดียวเท่านั้นนะฮะ ลมมาพอลมมาปั๊บฝนตกตามมาเลยทีนี้ เราก็ต้องจำเป็นต้อง อ่าปิดหน้าร้านไปก่อนเพราะว่าฝนมันสาดเนาะ แล้ว กะว่าฝนหยุดตกถึงจะมาเปิด ขายต่อ แต่ด้วยความที่ว่าฝนมันไม่ยอมหยุดสิมันตกลงมาเรื่อยๆเหมือนเหตุการณ์บังคับให้ต้องเก็บร้านนะเนาะเราก็ต้องเก็บ แล้วว่าจะ เล่าอาจะพูดเหตุการณ์ให้ฟังเมื่อคืนที่ผมพูดทิ้งท้ายไว้ ลืมเล่าครับพอไปถึงห้องอาบน้ำเสร็จ นอนเลย น่าจะ ด้วยความเหนื่อยหรือเพลีย ก็เลยมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้แหละครับเพื่อนๆ ในขณะที่ผมพูดอยู่นี่หรือเล่าอยู่เนี่ย ข้างหลัง ฝนก็เพิ่งหยุดตกไปนะฮะ กลัวมันจะมาอีกรอบหนึ่งช่วงเย็นๆช่วงกำลังแบบขายดีๆลูกค้ากำลังเข้าร้าน ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ
เช้าวันนี้
อันนี้เป็นเนื้อสดที่ซื้อมาจากตลาดนะครับนี่นะครับเป็นเนื้อ เนื้อมันพร้าวใช่ไหมหรือเนื้อมะพร้าวนั่นที่เขาเรียก
อืม
เราต้องหั่นแบบบางๆ
รักมาก ลายได้
หั่นให้มันสวยๆ ตอนนี้เนื้อตุ๋นเรายัง ไม่เสร็จยังไม่เปื่อยนะครับ แต่ถ้าเนื้อตุ๋น ทำเสร็จเดี๋ยวจะมาหั่นให้ดูว่าเราหั่นบางแค่ไหน นี่นะครับ นี่นะครับบางบางพอยัง
ก็จะใส่ในก๋วยเตี๋ยว สวย
เราก็ต้องคัดสรรเนื้อดูว่าเนื้อที่มันสวย เอามาทำแล้วลูกค้าชอบ ลูกค้าชมว่าอร่อย เราก็ต้องพยายามปรับปรุงฝีมือไปเรื่อยๆนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวชามนึงก็จะประมาณนี่แหละ
ก๋วยเตี๋ยวร้านเราธรรมดาก็ห้าสิบนะครับ พิเศษหกสิบ แต่ถ้าพิเศษโคตรพิเศษก็จะประมาณเจ็ดสิบหรือแปดสิบนะ เราก็จะเอาเครื่องใส่ให้แบบดูเป็นแบบอลังการนะครับ ให้คิดว่าลูกค้าอิ่มนะ เพราะบางบางคนก็แบบทำงานเขาเหนื่อยมาเขาก็อยากจะกินให้มันอิ่ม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 เนาะ เราก็ต้องคิดว่าเออ เรากะว่าเรากินแค่ไหน เราเอาใส่ประมาณนี้เรากินอิ่ม คิดว่าลูกค้าก็น่าจะอิ่ม เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูตอนหั่นเนื้อเปื่อยนะครับผม กินยาสูบเสียงก็มาแล้ว แล้วเรามาดูวิธีการหั่นเนื้อเปื่อยกันนะครับ เนื้อเปื่อยนี้เป็นเนื้อแก้มนะครับ
ต้องมาฝั่งนี้ ต้องมาปรุงฝั่งนี้
ต้องหั่นแบบบางๆ
บอกแล้วนะมันจะเป็นความบาง มาวางใส่ถ้วยแล้วก็ใส่สวย
เราจะตุ๋นเนื้อแก้มประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ
สวัสดีค่ะ มีเนื้อมีหมูค่ะลูก รับเป็นอะไรดีคะจ้ะ มีเหลืองเนื้อพิเศษน้ำใสน้ำตกคะ
นี่ก็เป็นหมูหมักหรือทำหมูนุ่มนะครับ เราก็ต้องใส่รสดีหมูแล้วก็เบกกิ้งโซดาเข้าไปเพื่อที่จะได้ทำให้หมูมันนุ่มนะฮะ แต่เราไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เพราะเราไม่ใช่ร้านหมูกระทะ เราใส่พอประมาณ
หมูสับหรือหมูสับ หมูสับ ใส่ใส่ผักได้เนาะใส่ผักได้
เราต้องคนให้มันเข้ากันนะครับ แต่ตอนนี้หมูมันแช่แข็งมา มันยังไม่นิ่ม อาจจะมีหกนิดหน่อยถึงปานกลาง โอเค เอาเอาไว้ให้ หมูมันละลายก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะมาคนกันใหม่ เป็น หมี่เหลืองหรือบะหมี่นะครับ ทำน้ำข้นนะครับ หน้าตาน่ากินเลยทีเดียว
อันนี้พิเศษ
อันนี้เป็นเส้นเล็กพิเศษเนื้อน้ำตกนะครับ ดูวิธีการบางเนื้อของเรา
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นเส้นเล็กนะครับ
โอ้ยมากมายอะไรมาหลาย
อันนี้เป็นเส้นเล็กน้ำใสนะครับ ส่วนอันนี้เป็น เส้นหมี่ขาวน้ำใส <coughs> ที่ร้านเรา จะมีผักให้กินด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าขอเราก็จะเอาให้ มีใบโหระพา มีพริก พริกนะครับ มีกะปิ อ่า ถ้าลูกค้าขอเราถึงจะเอาให้นะครับ เพราะว่าลูกค้าบางคน เราเคยจัดไปให้แล้ว เขาก็ ไม่กินผักกัน <laughs> นะครับ นี่นะครับ ของของเรา วันนี้จะทำการ ปิดร้าน เท่านี้นะครับ นี่ก็เป็นเวลาห้าทุ่มกว่าจะเที่ยงคืนแล้ว รู้สึกว่า เราจะเหนื่อยกันมาทั้งวันแล้วนะครับ ฝนก็ตก อ๋อ ผมลืมบอกไปนะครับ ยังไงผมก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่มาอุดหนุนร้านเรา ทุกๆวัน <laughs> แล้วก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ ให้ช่องคนขายเตี๋ยวด้วยนะครับ ขอบคุณครับ พรุ่งนี้ สิบโมงเจอกัน สวัสดีครับ ครับเพื่อนๆวันนี้ ผมก็จะทำการปิดร้านแล้วนะครับวันนี้ คือ ก่อนจะปิดร้านเราก็ต้องทำกินเองนะฮะ นี่ครับ ทำกินเองก่อน ก่อนที่จะปิดร้าน เพราะว่าเวลานี้ ลูกค้า น่าจะ เบาบางแล้วแหละ อืม ของเราก็หมดแล้ว ผักก็หมดแล้วนะครับ ผักบุ้งถั่วงอกหมดแล้ว แล้วก็ ทำกินเอง เราขายก๋วยเตี๋ยวเราก็ก็ต้องกินก๋วยเตี๋ยวเนาะ เพราะว่า เราก็ต้องแบบ กินเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจว่าเจ้าของร้านยังยังกินเลยอะไรประมาณนี้นะฮะ อ่า นี่นะครับ ทำเราทำกินกับเราทำขายก็พอๆกันนะครับ อืม อย่างที่ผมถ่ายให้ดูตะกี้นี่แหละ โอเคครับ ถ้างั้นเราเจอกันพรุ่งนี้เช้าเนาะ ก็ไม่เช้าอะเนาะ ก็ประมาณสักสิบโมง <laughs> โอเค สิบโมงพรุ่งนี้เจอกันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเดินตลาดกัน สวัสดีครับ